ใครตรงไหน
พี่บอกเลยกล้องยี่สิบตัว
ตรงนี้ คือแป้งใส่กางเกงไอ้นี่นะ
กล้องนี้
โหหลบหลังแม่มิดเลยอะ
ถ่ายไหมคะ ถ่ายค่ะ
หลบหลังแม่มิดเลยอะ
พอ
ไป
ไปค่ะ พอเข้าค่ะเข้า
แป้งแป้งหลบหลังแม่มิด
เออ จะยืนอะไรเงี้ย
เอามาค่ะ
เรียงคิวเลยครับ
ใช่ใช่ค่ะ
หือ
สวยค่ะ
อีโอ้ยหวานซะ
ว่าไงครับ
ค่ะเข้าไป สวยค่ะ
เดี๋ยวขอหอมสักทีนะครับ
เอ้
โอ้โหหอม
ยเอาดิเอาเลยเอาเอาเอาจัดได้ไปจัดไปจัดไปจัดไปเอาหอมหอมเลย
ยังไม่ทันหอมเลยฮะ
อ่า
หอมแค่
หอมแบบเออโอ้โห
พอแล้วถ่ายเลย
อ่าอ่า
เข้าเลยค่ะ
พี่ช่วยพี่ช่วยแล้วพี่ช่วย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 
อ่ะอ่ะพี่ช่วยพี่ช่วยมาพี่ช่วยมาพี่พี่ช่วยอีกข้างหนึ่งเลยอ่ะข้างเลยอ่ะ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 เออ
พอพอแล้วถ่าย
เอาเลยถอยเลยเหรอ
โอ้
ใช่ใช่ใช่
ย
สวยงามมาก
อ่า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 โอเค
สวยงาม ฮะยังไงแน่
ได้ละได้ละได้ละอ๋อสองเดียวอ่ะ
โอเคสวยงาม
โอ โอเคอ่ะอ่ะเข้ามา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 
แป้งหลบหลังแม่มิด
สวยงาม
สวยงาม
กล้องนี้ด้วยกล้องนี้ด้วยค่ะ
สวยค่ะ